เจอกันแน่นอนครับ
Okay, let's go.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนฮะขอต้อนรับเข้าสู่การสดการแข่งขัน Point Blank League 2013 ซีซั่นที่ 4 by Razer อยู่ผมคาซูนฮะวันนี้เนี่ยเป็นนัดรองสุดท้ายครับแต่ว่าฮะเป็นนัดที่จะได้รู้กันแล้วครับว่า MiTH GlamoRousCrazy2 จะสามารถคว้าแชมป์ได้เลยไหมถ้าวันนี้พวกเขาชนะเขาจะคว้าแชมป์ครับแต่ว่ากระดูกขวางคอเขาก็คือทางด้านของ Sharpshooter ซึ่ง Sharpshooter ครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแต่ว่าฮะคะแนนเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยฮะแล้วการหล่นชั้นเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างแน่นอนฮะแต่ว่าถ้าวันนี้ชนะยังพอจะมีโอกาสลุ้นอยู่ไกลๆมากนะที่จะผ่านที่จะรอดปลอดภัยรู้สึกว่าจะรับตกชั้นแค่3ทีมป่ะหรือ4เดี๋ยวนะ เราไม่มั่นใจ ปุ๊บเอานี้ก่อน เราเช็คให้ฮะแต่ว่าตอนนี้ครับล็อกเก็ตเสียไปมูซังคิโตโยตี้ก็ตายก็เป็นว่าครับ win แรกครับ MiTH GlamoRousCrazy2 พวกเขาคว้า win แรกไปได้ก่อนฮะนำที่ 1-0 win ฮะแล้วก็สวัสดีด้วยครับสวัสดีคุณแบงค์ซูซูโซโซฮะสวัสดีคุณผู้กันฮะเมื่อกี้ลืมจริงๆฮะรอบนี้เนี่ยก็จุๆไว้นะ <laughs> เราแอบดูแป๊บนึงนะทุกคนดูไปก่อนนะเราจะดูกติกาว่าเฮ้ยมันตกชั้นกี่ยังไงเราจำไม่ได้เราไม่แน่ใจ หลังจากที่เป็นโอเค3อันดับเลื่อนชั้นตกชั้น3อันดับครับฉะนั้นฮะถ้าวันนี้ครับ Sharpshooter ชนะพวกเขายังพอจะมีลุ้นอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปแต่ว่าต้องแช่งเทคโอเวอร์แล้วก็ทางด้านของทีม เทคโอเวอร์กับลัสเซลเลียตให้แพ้ฮะพวกนั้นเขาจะมีลุ้นอยู่ชั้นต่อไปฮะเพราะว่ามันรับแค่3ทีมใช่ไหม ลัสเซลเลียตเพราะว่า4จานแต้มก็ไม่พอทิ้งแล้ว4จานรอดแล้วฮะ นะก็ขออภัยครับเมื่อกี้แอบแวบไปหน่อย Sharpshooter ตกชั้นแล้วแน่นอนครับนะฮะส่วนมาดีเฮดครับถ้าตัวนี้ชนะครับพวกเขาจะคว้าแชมป์ครับแล้วถ้าพวกเขาคว้าแชมป์ในวันนี้ฮะกองแข้งที่อยู่ในช่องแชทคงเซ็งฮะเพราะเราเห็นโอเคเบบี้เข้ามาแล้วฮะสวัสดีค่ะน้องสมัย แฮปปี้นะจ๊ะ สวยด้วยครับนะฮะก็กลับมาแล้วฮะหลังจากเมื่อวานเนี่ยเราปล่อยให้คนอื่นพากไปฮะเพราะเดี๋ยวเราจะไม่เห็นอินโนเวทเนี่ยเขามางองแงครับนะฮะก็อินโนเวทครับรอดปลอดภัยในดิวิชั่น1ในพรีเมียร์ลีกครับไม่ต้องตกไปดิวิชั่น1ขั้นแน่นอนฮะนะฮะก็ดีใจด้วยครับแล้วสตาร์ลีกเหลือแค่คนเดียวแล้วก็ตายครับเป็นเคเคคริสต์มาสที่เก็บไปได้ครับเอาละฮะ Sharpshooter ตามตีเสมอไป1-1ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ตรงนี้ครับถ้า วันนี้ Sharpshooter ครับชนะได้ฮะตกชั้นไปเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียนะเพราะพวกเขา กำลังอาจจะชนะแชมป์ก็ได้ฮะ จะมีเพียงแค่ 2ทีตอนนี้มี1ทีมเท่านั้นฮะที่ชนะ MiTH GlamoRousCrazy2 ในฤดูกาลนี้อยู่ครับนะตอนนี้เสมอ1-1ครับกับแผนที่นี้ฮะเรามาดูว่าด้านของ MiTH GlamoRousCrazy2 เนี่ย จะเด็ดขาดและคว้าแชมป์ในวันนี้ไปเลยหรือเปล่าครับนะ ต้องมาดูฮะรายนามผู้เล่นเมื่อกี้เราค้างกันไว้ครับสำหรับทางด้านของทีมSharpshooter ฮะ Sharpshooter มีฟอร์ทีมครับมี KK คริสต์มาส Formula 1 สไปรอสแล้วก็หมูซาโคตี้ครับแล้วก็บอกอีกทีฮะ MiTH GlamoRousCrazy2 และ Formula 1ครับไปเก็บสตาร์ลิกได้ครับแม่นเหลือเกินครับ MiTH GlamoRousCrazy2 ครับมีโรบอทครับมีสตาร์ลิกมีล็อกเก็ตมีดัปเปอร์แล้วก็เตอร์ติสครับเตอร์ติสก็คือหัวเฮดเดิมครับส่วนคนอื่นเนี่ยทุกคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วครับนะฮะก็มีผู้เล่นจาก Innovate 1คนนะนั่นคือโรบอทครับแล้วขออภัยเป็นล็อกเก็ตครับแล้วก็อีกคนนึงฮะจากEF ครับหรือว่า Channel Fear ฮะนั่นคือด็อปเปอร์นั่นเองครับส่วนผู้เล่นเดิมครับโรบอทกับสตาร์ลิกฮะ โรบอทนี่ต้องลืมตาเล่นนะถ้าลืมตาเล่นเมื่อไหร่เนี่ยแม่นเมื่อนั้นฮะทุกวันนี้หลบตาเล่นนะฮะตาติดเหลือเกินแล้วก็ Sharpshooter ครับเอาละฮะพลิกขึ้นมานำ2-1 win ครับ เชียร์ใครดีฮะไม่รู้เหมือนกันฮะไม่มั่นใจครับสวัสดีคุณเอกพลครับสวัสดีฟอนเดชินฮะสวัสดีคุณสถาพรด้วยฮะสวัสดีทุกคนครับนะฮะก็ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้เนี่ยทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับวันนี้ถ้า MiTH GlamoRousCrazy2 ชนะทุกคนจะถือว่าเป็นสักขีพยานในการคว้าแชมป์ของพวกเขาครับเพราะวันนี้เนี่ย ถ้าชนะแล้วครับแต้มขาดแน่นอนฮะยังไงก็คว้าแชมป์จ้า ถึงจะแพ้วันนี้ไปครับใช่ว่าพวกเขาจะหมดสิทธิ์คว้าแชมป์มาพรุ่งนี้ไปเก็บอีก3แต้มได้พวกเขาก็คว้าแชมป์อยู่ดีครับ นะฮะ2วันต้องการแค่3แต้มเท่านั้นนะฮะ2นัดต้องการแค่3แต้มเท่านั้นครับเพื่อคว้าแชมป์ฮะ พวกเขาจะทำได้วันนี้หรือพรุ่งนี้เท่านั้นเองฮะ แต่ถ้าทำไม่ได้ครับทีมที่ตามมาอีก4ทีมครับยิ้มฮะ ดูได้นะฮะ TGPL 2ดูได้สิครับ เปิด TGPL 2ลองเช็คดูนะครับเดี๋ยวลิงก์ส่งลงให้ฮะลิงก์ลงให้ฮะเอาลิงก์ที่อยู่ ปั๊บ นี่ไงนี่ไงได้ดูได้ดูได้นี่ไง กดดูเลยแล้วก็ฟอร์ทีมไปเก็บได้ขุยแต่ว่ามาทีเอสครับเอาละฮะตามตีเสมอเป็น2-2 win วันนี้ต้องขออภัยฮะไม่โฟกัสเกมเลยนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆฮะไม่รู้เป็นอะไรครับไม่โฟกัสเกมเลยฮะเดี๋ยวโฟกัสเกมนะฮะตั้งสมาธิกับเกมแล้วตอนนี้เสมอ2-2ครับ เคคริสต์มาสก็วาง 4-5 ไว้ครับ ตาลิกลงมาหาข้างล่างฮะเอาแล้วเป็นเตอร์ติสครับที่ไปเก็บสไปลอสได้ฮะ เอาแล้วไงฮะ เหลือกัน4คนครับสำหรับทางด้านของทีม Sharpshooter เนี่ยเราถ่ายมาไม่เคยชนะฮะแพ้ตลอดครับนะต้องมาดูว่าวันนี้จะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่าหรือว่าไมเทกัมไรเคซี่ทูครับที่มาท้าทายบอกพี่ไม่มีอาถรรพ์สำหรับผมหรอก ต้องมาดูครับ เรื่องฮะหัวเห็ดฮะ ตัวนี้แหละฮะนะหรือว่าหัวเห็ดหรือว่า เตอร์ติสครับเขาบอกหัวเห็ดปิดตำนานไปแล้วพี่เปิดตำนานใหม่ด้วยเตอร์ติสครับต้องมาดูว่าตำนานหรือเปล่านะ เราแอบแซวครับนะตอนนี้เหลือ4คนครับทางด้านของทีมชาร์ปชูเตอร์ครับแล้วดอปเปอร์ยิงดักอยู่แต่เลือดมันน้อยเหลือเกินฮะยังไม่ตายด้วยครับสำหรับด้านของชาร์ปชูเตอร์ครับแล้วหัวเฮดโแล้วเลือกบอดครับโดนฟอร์ทีนเก็บไปเอาละฮะเหลือ4-4ครับสตาร์ลิกเล็ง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 แล้วปาระเบิดเข้าไป จะย้อยลงมาตกโดนใครหรือเปล่าไม่โดนเลย อุ้ยแล้วล็อกเก็ตครับมาเก็บหมูซังได้ล็อกเก็ตยืนดักอยู่กับเพื่อน2คนแล้วมาหาแล้วฟอร์ทีมนอนตายไปสดๆครับแต่เคเคคิสมาเก็บได้แล้วตัวเองก็ตายครับตอนนี้เหลือแค่คนเดียวครับฟอร์มูล่าวัน1-2ครับเตอร์ติดอยู่ด้านนั้นแล้วข้างล่างมันมีสตาร์ลิกข้างหลังมีเตอร์ติดแล้วก็เป็นสตาร์ลิกที่เก็บไปได้ครับโอ้แล้วเตอร์ติดเกือบมาเอาจอเมื่อกี้ฮะแต่ไม่ต้องห่วงนะไม่ทันแล้วครับเรียบร้อยครับตอนนี้ครับต้องบอกไอ้ไมเดกับเราที่ถูกครับขึ้นมานำแล้วที่3-2 win สวัสดีครับคุณ นุชนะหรือว่าฮัตชิวหรือเฮดเขียวของมาเจสติกครับมาเชียร์เต็มๆฮะโอ้โหแล้วกองเชียร์มาจากหลากหลายทีมมากฮะมาเจสติกก็มาเชียร์บอกชาร์ปชูเตอร์สู้ๆนะ วันนี้ไม่ได้แชมป์นะชนะเนี่ยทีมที่ตามมามีลุ้นจะได้แชมป์ครับต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายครับแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ย MiTH กับที่ทูชนะทุกทีมไม่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับเพราะว่า MiTH กับที่ทูจะคว้าแชมป์ไปแล้วตอนนี้ครับขึ้นนำที่4-2เกมเมื่อกี้เร็วเหลือเกินนะต้องชมครับคือแผนการบุกของ MiTH กับที่ทูเนี่ยปกติอยู่แล้วครับพวกเขาจะบุกเร็วมากฮะแล้วทำแต้มหรือว่าค่าแต้มคิวเนี่ยได้ไวเหลือเกินฮะถ้าโดนเบรกตรงนี้ฮะส่วนใหญ่คือถ้าพวกเขาเนี่ยเก็บไม่ได้ฮะโอกาสโดนเบรกสูงฮะนะ จะสังเกตได้เลยครับว่า MiTH กับ PC2 เนี่ยเวลาบุกเนี่ยบุกเร็วมากครับแต่ว่าจังหวะบุกพวกเขาคือแหลมฮะคือถ้าแหลมปุ๊บโดนเก็บจบฮะ นี่แหละครับต้องแม่นด้วยครับคือการบุกเร็วแบบนี้มันต้องแม่นฮะคือเพราะว่ามันล้วงไปเนี่ยมันแหลมแน่นอนฮะถ้ายิงไม่ได้ครับตัวเองตายเพื่อนลำบากครับ แล้วตอนนี้เหลือกัน4-4ครับต้องมาดูว่าแผนการบุกเร็วของ MiTH กับ PC2 เนี่ย จะไหวหรือเปล่านะสำหรับวันนี้แต่ว่าถ้าไหวครับพวกเขาทำได้พวกเขาแชมป์เลยครับ แล้วถ้าเก็บอีก1 win ครับสลับฝั่งมาเก็บได้3 win พวกเขาคว้าแชมป์ไปแบบไร้ข้อกังขาฮะแล้ว We are the champion ให้เขาเลยครับ มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับสำหรับ MiTH GlamoRousCrazy2 แล้วบอกว่าฤดูกาลนี้ฮะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นไปเยอะครับผู้เล่นตัวหลักเนี่ยย้ายไปอยู่ GC1 จากกลับกลายว่า GC2 ทำผลงานได้ดีแล้วตอนนี้เหลือกัน3-3ล็อกเก็ตมาตายแล้วฟอร์มูล่าวันไปเก็บได้ฟอร์มูล่าก็ตายครับตอนนี้เหลือกัน2-2เตอร์ติดเจ็บเหมือนกันฮะแล้วสตาร์ลิกครับโดดมาแล้วสตาร์ลิกเก็บเคเคคิสมาไปได้สปายลอสเหลือคนเดียวครับสปายลอสเมื่อกี้ไปเก็บสตาร์ลิกครับ1-1ฮะ ต้องมาดูครับว่าตัดสินใจไงฮะเตอร์ติดเลือดเหลือน้อยกว่าแน่นอนครับจะวางระเบิดเลยไหมหรือจะวิ่งเข้าไปดักยิงครับเวลาเนี่ยมันเหลือเฟือครับเหลือนาทีครึ่งนะยังไงก็ยังไงยังได้ครับนะ
Bomb has been planted.
แล้วก็วางระเบิดเลยครับทางด้านของเตอร์ติสฮะ เอาแล้วฮะ เอาแล้วครับเตอร์ติสวางระเบิดแล้วฮะแบบนี้สปายลอสรู้แล้วครับว่าเขาวางบอมอยู่แถวนี้ฮะ ในเมื่อในวางบอมเราก็จะมาแก้เตอร์ติสมาดักแล้วก็ยิงชาร์จจนตามโอ้โห ขอไปครับเป็นทางด้านของสปายลอสครับที่เก็บเตอร์ติสไปได้แล้วแก้ระเบิดฮะไล่มาแล้วครับเป็น4-3เอาแล้วครับชาร์ปชูเตอร์ฮะไม่ยอมแล้วฮะ
Bomb defused.
เอาแล้วไงครับ
Mission fail. Okay, let's go.
สุดยอดครับทางด้านของสปารอต ตอนนี้ครับต้องบอกว่าอุ้ยเล่นไม่ดีครับไปเก็บได้รัวๆฮะเหลือแค่2แค่เคมันอยู่ข้างล่างก็ตายนี่แหละฮะไอเยสครับพอจังหวะบุกเร็วครับและบุกเร็วเหลือเกินนะตั้งรับกันไม่ทันครับพอไม่ทันแล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะเหลือแค่คนเดียวครับ1-3ครับแล้วอุ้ยแล้วพยายามดักเก็บครับแต่สุดท้าย ครับ
Red team win.
ก็ตายครับฟอร์มูล่าเก็บได้1ฮะแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีครับแล้วตอนนี้ครับ MiTH GlamoRousCrazy2 ครับขึ้นนำแล้วที่5-3ถ้าเก็บสลับฟังมาเก็บได้4 win พวกเขาคว้าแชมป์ในวันนี้ไปครองเลยฮะแล้วทุกทีมที่เป็นกองแช่งอยู่ในช่องแชทเงิบน้ำตาไหลพรากแน่นอนฮะอยากเห็นหัวเฮดอยากเห็นเฮดชิวน้ำตาไหลเหลือเกินครับ <laughs> แอบแช่งนะ แต่ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยอกหักมาจากคราวที่แล้วฮะที่ไปได้อันดับ2นะสำหรับด้านของ Majestic โดยใช้ชื่อ CYC เดิมเนี่ย แล้วครั้งนี้ฮะฤดูกาลนี้อาจจะได้ที่2อีกเหมือนเดิมครับถ้าวันนี้ MiTH GlamoRousCrazy2 คว้าแชมป์ สวัสดีครับคุณยังไงจ๊ะ สวัสดีคุณ อินุยาชะด้วยฮะ ทายผลด้านล่างครับล็อกอินแต่ว่ามันปิดไปแล้วครับเพราะว่ามันเลยเวลามาแล้วนะวันนี้ MITH ครับมาอยู่ในฝั่งทีมรับครับ G2 ฝั่งทีมรับนะส่วนชาร์ปชูเตอร์เป็นทีมบุกครับชาร์ปชูเตอร์ครับต้องเก็บ win ให้ได้หมดฮะแล้วจะทำให้กองเชียร์หน้าชื่นตาบานครับแล้วฟอร์มูล่าวันเก็บล็อกเก็ตไปได้ก่อนฮะเอาละครับตอนนี้ฮะ เอาละไงครับโรบอทปาระเบิดใส่มูซังไปเหลือกัน4-4ครับ เอาแล้วฮะณยามนี้ครับ MITS เนี่ยเหลือ3ครับส่วนชาร์ปชูเตอร์เนี่ยเหลือ4ฮะแต่ว่าครับ3คนก็ใช่ว่าจะแพ้ฮะถ้าจังหวะดีกว่าแต่ถึงโรบอทครับเกือบไปฮะ คือตั้งเกมรับต้องเกมรับจริงๆฮะคือถ้ารับแล้วไปลุกครับไปลุกแบบที่เพื่อนไม่มาซ้อนฮะลำบากเหมือนกันฮะแล้วจังหวะเมื่อกี้เกือบไปเหมือนกันฮะโรบอท เอาละครับแล้วพอทีมครับไปเก็บเตอร์ติสได้เอาละฮะโรบอทโดนลงมาข้างล่างแล้วโรบอทเก็บได้สตาร์ลีเก็บได้เอาละครับเหลือกัน2-2ข้างล่างฟอร์ทีมมาแล้วก็เก็บไปฮะเหลือกัน1-1ครับสตาร์ลีกเมื่อกี้คมเหลือเกินแล้วตอนนี้สตาร์ลีกเก็บไป2แล้วเคเคคริสต์มาสหุยแล้วแม่นจริงฮะยิงทะลุควันเข้าไปครับสตาร์ลีกเนี่ยพลาดไปหน่อยนึงฮะ อีกนิดนึงครับถ้าฆ่าได้ครับหุ่นแล้วทีมยิ้มเลยฮะแต่ว่าตอนนี้ครับชาร์ปชูเตอร์ไล่มาแล้วฮะเป็น4-5 win ครับ กองแช่งกองเชียร์มากันเพียบฮะ แบบวันนี้สนุกครับว่าวันท้ายๆนี่แหละฮะถ้าวันนี้ครับ Sharpshooter สมมุตินะอันนี้ไม่ได้ว่ากองเชียร์ MiTH GlamoRousCrazy2 นะ Sharpshooter ชนะวันสุดท้ายลุ้นกันสนุกมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทีมที่ลุ้นแชมป์มันเยอะเหลือเกินฮะแล้วถ้าพวกทีมที่ลุ้นแชมป์เหล่านี้ฮะเก็บแต้มกันได้หมดครับโอ้โหวันสุดท้ายนี่ อภิมหาอภิมหาเลยฮะนะแล้วต้องมาดูว่าใครเจอใครด้วยฮะแล้วมันเหลือเกินนะแล้วด็อปเปอร์ครับไปเก็บฟอร์ทีมได้ฮะ อุ้ยแล้วก็ MiTH ครับเอาละฮะเหลือ4คนล็อกเก็ตเมื่อกี้ปาระเบิดใส่มูซังคุยตี้ไป Sharpshooter เหลือน้อยกว่าแล้วครับเหลือกัน3ฮะข้างบนสตาร์ลิกอยู่โรบอทมาเฝ้าข้างล่างให้ฮะหันซ้ายและขวาไม่เจอใคร ตอนนี้สตาร์ลิกยังเฝ้าข้างบนอยู่ฮะสตาร์ลิกไม่หลุดเนี่ยทีมมีโอกาส win เลยครับเพราะเราเหลือ2คนนะแล้วดูท่าจะยากเลยครับที่ทางด้าน Sharpshooter จะเก็บ win นี้ได้ฮะคนดักดีเหลือเกินดักแน่นด้วยฮะเนี่ยแหละครับเข้ายากแน่นอนฮะฟอร์มูล่าวันเล็งๆอยู่สตาร์ลิกเอาละครับสตาร์ลิกเห็นแล้วอุ้ยแล้วสตาร์ลิกโผล่มาโดนฟอร์มูล่าวันเก็บอู้แล้วฟอร์มูล่าวันแม่นกว่าครับจังหวะเมื่อกี้ฮะอุสตาร์ลิกคือยืนตำแหน่งดีมากครับแต่ว่าฮะพลาดครับออกมาพลาดเลยฮะโดนเขาเก็บไปครับแล้วฟอร์มูล่าวันตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับข้างบนโรบอทเห็นแล้ว1-1ครับเอาเลยฮะเลือดโรบอทเนี่ยเหลือเยอะกว่าครึ่งหนึ่งเลยครับ แต่ว่าฮะฟอร์มูล่าวันมาแล้วครับมาเล็งมาจิ้มจิ้มจิ้มจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นทีมรับแล้วครับแล้วก็ ทำได้เลยฮะเพราะวางระเบิดไปแล้วครับเอาละครับโรบอทต้องมาแก้ข้างล่างฟอร์มูล่าวันฟอร์มูล่าวันหลบอยู่โรบอทมายิงฟอร์มูล่าวันตายหูแล้วโรบอทครับมาแก้ระเบิดได้ฮะจังหวะเมื่อกี้ต้องบอกฟอร์มูล่าวันเนี่ยพื้นที่ในการหนีมันน้อยเหลือเกินจะวิ่งมาข้างหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้ครับเพราะเขาดักอยู่ข้างหน้าฮะแล้วถ้ายังป่วนได้เรื่อยๆนะโอกาสในการเก็บ
Bomb has been planted. Bomb defused.
win มันได้ครับแต่มันไม่มีจังหวะป่วนฮะเพราะว่าโรบอทเนี่ยยืนตำแหน่งดีครับบัง
Mission success. Okay, let's go.
คือยืนไปเนี่ย ทำได้แค่เพียงแค่หลบอยู่ในหลังกล่องครับถ้าเขาวิ่งมาหาในกล่องจบแล้วฮะโอ้โห จบเลยครับตอนนี้ฮะทางได้ไปดีเอสกับโรเคซี่2ครับ6-4ครับแต่ว่าฮะยังพอจะมีครับ Sharpshooter ยังมาไล่ได้แล้วฟอร์ทีมครับมาเอาด็อปเปอร์ครับข้างหน้าโรบอทมาแล้วโรบอทคุยเก็บไปได้ครับแต่พอทีมครับก็มาเก็บโรบอทเอาระเบิดปาครับเอาละฮะ MIDS ล็อกเก็ตมาโดนอีกแล้วครับขู่แล้วบุกเร็วเหลือเกินนะ Sharpshooter รุนรวดเร็วและรุนแรงแบบนี้ฮะตั้งรับไม่ทันเหมือนกันนะ MIDS กับโรเคซี่2โดนไปเยอะครับ แต่ว่าเตอร์ติสครับมาเก็บได้ฮะตอนนี้เหลือ2-3ครับ เตอร์ติสข้างล่างบังอยู่สปายลอสมาฟอร์มูล่าวันมาเตอร์ติสเจ็บแล้วก็นอนตายครับเอาละสตาร์ลิกไปเก็บได้ครับสตาร์ลิกเก็บได้2ตัวเมื่อกี้ครับเอาละฮะแล้วสตาร์ลิกโดดโผล่หน้ามาเคเคคริสต์มาสต้องหันหลบครับสตาร์ลิกจะยังไงฮะสตาร์ลิกยังไงแล้วสตาร์ลิกโผล่หน้ามาแต่เจ็บเจ็บเจ็บหนักแล้วก็ตายครับโอ้โหจังหวะนี้ครับทางด้านของ Sharpshooter ครับไม่ยอมฮะและกองเชียร์มาเพียบครับเฮกันแน่นอนฮะจังหวะนี้ไล่มาแล้วครับ
All right, let's move out.
เป็น 5-6 win โอ้โหแล้วเขาเก็บอีก3 win มุกเขาจะชนะในวันนี้ไปฮะ แต่ว่า MiTH GlamoRousCrazy2 ครับจะเบาหน่อยก็เสมอน่าจะดีกว่าฮะคือถ้าชนะไม่ได้ครับอย่างน้อยเสมอฮะนะเราไปลุ้นที่ win เอาครับเพราะว่าวันสุดท้ายนะเก็บ3แต้มได้แล้วทางด้านของ ทีมวันสุดท้ายเนี่ยถ้าเก็บแต้มไม่ได้ฮะยังพอจะมีลุ้นในเรื่องของ win ฮะ คือยังไงก็ตามว่าวันนี้มีแต้มดีกว่าครับยังไงก็ดีที่สุดฮะ สำหรับทางด้านของ MiTH GlamoRousCrazy2 ฮะ ขอแค่เพียงแต้มครับ FC เตอร์ติสฮะ สมัยแฮปปี้นี่ FC หลายทีมเหลือเกินนะจ๊ะ เจ้าชู้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับพี่ชอบฮะ <laughs> ออกหน้าออกตัวมากฮะสปายลอสเสียไปครับตอนนี้ MiTH GlamoRousCrazy2 ครับเหลือ5ฮะส่วนด้านของ Sharpshooter ครับเหลือ4ฮะ ข้างหน้ามาครับ แล้วก็อย่าลืมครับการแข่งขันในเดือนตุลาคมนี้ฮะเจอกันแน่นอนครับกับ PBIC ฮะอย่าลืมไปร่วมเชียร์ทีมไทยครับย้ำเลยครับว่าไม่ใช่ทีมอะไรไม่แยกแตกแยกเลยฮะนับเป็นทีมชาติไทยไปเลยครับเจอกับทีม Point Blank จากทั่วโลกฮะต้องมาร่วมลุ้นให้พวกเขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์โลกให้ได้อีกครั้งครับประเทศไทยเราจะต้องคว้าแชมป์โลกอีกครั้งนะสำหรับเกม Point Blank แต่ว่าตอนนี้ฮะมาดูที่เกมนี้ดีกว่าครับเหลือกัน4-2ครับทางด้าน Sharpshooter เหลือกัน2คนฮะเคคริสต์มาสข้างหน้ามีข้างหน้ามาฮะปาระเบิดยัดเข้าไป ลงมาข้างล่างกันเตอร์ตี้เก็บไปได้ครับเก็บ headshot ด้วย เอาละฮะฟอร์มูล่าวันครับ1-4แล้วก็ไม่รอดครับ ขึ้นนำไปแล้วครับทางด้าน MID Galaxy 2ครับเป็นทางด้านของ7-5 win ครับ
All right, let's move out.
เก็บอีก1 win พวกเขามี1แต้มแน่ๆถ้าเก็บ2 win คว้าแชมป์ไม่ใช่แค่ชนะฮะคว้าแชมป์ Point Blank League 2013 ซีซั่นที่4 by Razer ไปเลย Razer ไปเลย หมูซังคอยตี้ไปเก็บด็อปเปอร์ได้ครับ พอทีมก็โดนเตอร์ติสเก็บไปฮะเอาละครับ ปาระเบิดยัดเข้าไป ครับนี่ฮะ .gc 2ปั๊บ แล้วก็ตอนนี้ฮะเหลือกัน4-4ครับทางด้านของคู่นี้ฮะ ผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องมาดูครับนะฮะ ปาระเบิดยัดมาฮะถ้ายังไม่ได้ครับ ตอนนี้เหลือกัน4-4ครับมันกดดันคู่ครับแล้วถอยมาฮะล็อกเก็ตครับระเบิดปามาเนี่ยใช้ฉากช่วยบังฮะเราเตอร์ติดไปเก็บหมูซังคอยตี้ได้วันนี้จะมีแต้มแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยครับ MITH กามรเคซี2วันนี้มีแต้มนะครับได้1แต้มแน่ๆ1แต้มนี้สำคัญด้วยครับแต่ว่าฮะจะสำคัญมากกว่านี้ถ้า
Okay, let's go.
win ต่อไปครับ win นี้ MITH กามรเคซี2เก็บได้พวกเขาจะคว้าแชมป์ไปแบบทันทีครับเอาละฮะตอนนี้ MITH กามรเคซี2ครับเหลือเพียงแค่ฮะ ลุยเข้าไปข้างหน้าฮะ แล้วก็ตอนนี้ครับ MiTH ต้องการ win นี้อย่างมากครับ win นี้เขาจะเป็นแชมป์ครับ แล้วตอนนี้ครับต้องบอกว่าทางด้านของ Sharpshooter เหลือแค่2คน MiTH กำลังจะทำได้ครับพวกเขากำลังจะคว้าแชมป์แล้วข้างหน้ามาเหลือแค่คนเดียวครับอุ้ยแล้วเก็บไปได้ฮะเหลือเอาแล้วเหลือ1-1ครับ KK คริสต์มาสครับความหวังของทุกทีมแล้วโรบอทหุยแล้วโรบอทก็ตายครับเอาละครับ Sharpshooter ฮะทำให้หลายๆทีมอยู่ในช่องแชทตอนนี้มีลุ้นครับเพราะว่าพวกเขาเก็บ win นี้ได้ครับ ไล่ขึ้นมาครับเป็น6-7 win ครับอุลเบรกทางด้านของ MiTH กาโมรัต KC2 ไปฮะ ตอนนี้มีลุ้นทั้งคู่ครับ เอาแล้วเหลือกันแค่2คนครับ Sharpshooter เอาอีกแล้วฮะโดนเหลือ2นั้นระเบิดมันมากแล้วเคเคคริสต์มาสเหลือแค่คนเดียวครับความหวังของทีมเมื่อกี้รอแต่จังหวะนี้จะทำได้หรือเปล่าแล้วก็เรียบร้อยครับสตาร์ลีเก็บไปได้ครับ MiTH กาโมรัตเคซี่2คว้าแชมป์ Point Blank League 2013 ซีซั่นที่4 by Razer ไปแล้วครับสุดยอดจริงฮะโอ้โหคว้าแชมป์ไม่ได้ครับนี่ฮะเราขอเปิดเพลงนี้ให้กับเขาเลย โยโยโยสุดยอดจริงฮะพวกเขาคว้าแชมป์ได้อย่างไม่มีที่ติครับคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับก็จบเกมครับ MiTH กามูรัตเคซี่2เอาชนะไปได้ครับ10-6 win แล้วก็คว้าแชมป์ไปฮะ ไม่มีอะไรจะพูดครับนอกจากคำว่าพวกเขาสุดยอดจริงๆฮะแล้วก็ ขอปรบมือให้กับชัยชนะของ MiTH กาโมรัต Crazy 2 ฮะสุดยอด ก็จบไปที่เรียบร้อยครับแต่ว่าการแข่งขันยังเหลืออีกหนึ่งนัดนะอีกหนึ่งนัดนี้ก็สำคัญตรงที่ว่าฮะ ยังรอหาอีกหนึ่งทีมครับที่จะได้อันดับ2แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแข่งขันสำหรับ special match ด้วยฮะที่2ก็สำคัญนะเอาว่ายังไงก็ตามฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูในวันนี้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ กับวันพรุ่งนี้นี่ฮะพรุ่งนี้เราถ่ายทอดสดในคู่ของ แป๊บนึงฮะ Take Over เจอกับ ทีม ทีมแล้วอ่ะทีมเจอ Take Over เจอกับ Majestic by Logitech ครับนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเถลิงแชมป์หมดถ่ายเลือกก็แชมป์ อ้าวกดผิด เอาใหม่เอาใหม่ หันด้านไหนเนี่ยด้านนี้ โอเคเอากดผิดเอากดซะงั้นเอาใหม่ ด้านนี้ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคฮะคว้าแชมป์ไปแล้วนะแล้วส่วนวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ